ตอนนี้เรายังอยู่ที่ถนนคนเดินเมืองซัวเถา ซึ่งอาหารการกินจากที่สังเกตก็จะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับเยาวราชบ้านเรานะครับ แต่รสชาติจะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงไปติดตามพร้อมกันกับหนุ่มเต้ยกันเลยครับ
มาประเดิมกันที่ร้านแรกนะฮะร้านนี้นะครับมีชื่อว่าเหลาเช่าซิ่งเนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยตะกี้อย่างที่เห็นเลยทำขนมเยอะแยะมากมายนะครับมองไปทางไหนนี่มีแต่กล้วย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  <laughs> ไม่ใช่กล้วยอย่างนั้นนะไม่ใช่กล้วยที่มีคำควบกล้ำลอลิงแต่อันนี้คือกล้วยกล้วยก็คือแป้งนั่นเองนะฮะเราก็จะสังเกตเห็นนะครับตามประเพณีวัฒนธรรมคนจีนเนาะถ้าบ้านใครหรือบ้านข้างๆเนี่ยเป็นคนจีนจะเห็นเลยครับตอนเช้าเวลามีการไหว้เจ้าเนี่ยเขาก็จะมีพวกขนมเล็กๆอะไรเต็มไปหมดเลยพวกกล้วยกล้วยกล้วยเนี่ยแหละหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ดังมากๆเลยก็คือไช้ก้วยเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยต้องรู้จักไปเยาวราชก็ต้องเห็นนะคนทำข้างทางเต็มไปหมดถามว่าทำไมมันถึงเป็นขนมที่ขึ้นชื่อตอนแรกก็เป็นขนมก่อนนะฮะแต่ว่าหลังจากที่เขาเนี่ยมีการทำเรียกว่าละไม้คล้ายคลึงให้เข้ากับลูกพลับเพื่อให้เป็นความสิริมงคลให้เข้ากับคนจีนก็เลยกลายเป็นขนมที่กินตามเทศกาลคนจีนได้นั่นเองนะฮะอ้าวมาลองดูเลยละกันดูซิว่า original เป็นยังไงอืม อ่างหอกกล้วยคำว่าอ่างก็คือสีแดงหรือสีชมพูนั่นเองนะฮะเหมือนคำว่าอ่างเปาอะไรอย่างนี้นะฮะ กินเข้าไปนะครับก็เป็นพวกแป้งนะครับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็เป็นพวกเห็ดนะครับมีผักชีเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับกินเข้าไปก็เหมือนกินไช้กล้วยอ่ะอ่ะมาที่อันนี้นะฮะเป็นสื่อตักกล้วยอันนี้ไม่เคยกินนะก็ไม่เคยชิมขออนุญาตนะครับอาจจะเสียมารยาทกัดไม่ครบคำนิดนึงเนาะนะฮะ กัดมาเหมือนคัสตาร์ดเลยครับกินเข้าไปปุ๊บแป้งข้างในมีความเป็นพืชผักเบาๆติดติดธัญพืชเบาๆครับส่วนข้างนอกเนี่ยผิวคือกินเข้าไปก็กรุบนะครับไอตัวเนี้ยตัวแรกจะมันกว่านิดนึงส่วนตัวหลังจะกรุบกรุบกว่าหน่อยเออถัดจากชิ้นหลักของผมนะครับมาที่ชิ้นนี้หน่อยละกันสีสันตะการตามากเขาบอกว่าเนี่ยคือเกี๊ยวนึ่งบ้านเขาภาษาจีนบอกว่าชุยเจียเกี้ยวอาจจะอ่านยากหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่ากินไม่น่ายากขนาดนั้น มีความตึงหนืดนะเหมือนจะเหนียวนะแต่มันละลายเข้าไปเลยนะส่วนรสชาติเนี่ยอันนี้เป็นรสมันม่วงก็มีรสชาติหวานแล้วก็เป็นขนมทานเล่นทานง่ายครับไม่ได้เหนียวติดเหงือกอะไรขนาดนั้นมันละลายเข้าไปครับผมว่าเขาทำดีมากเลยนะอันเนี้ยแต่ว่าอยากลองรสอื่นนะฮะ ไอสิ่งนี้แหละที่เขาบอกเกี๊ยวนึ่งอ่ะภาษาไทยบ้านเรามันก็คือกุยช่ายนั่นเองนะฮะ เต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอดเต้าหู้ทอด อืม กรอบนอกนุ่มในอืมกรึบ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 แรงมากเลยส่วนข้างในเนี่ย ก็ละลายเข้าปากนะครับ